สวัสดีค่ะกลับมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ Jackson wang กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ หลังจากที่กลับจีนไปค่ะ ก็เงียบหายไปหลายวันทุกคนไม่มีใครเห็นร่องรอยของหวังเจียเอ๋อเลยนะคะ หลังจากวันงานที่อามานี่นะ ล่าสุดค่ะ เมื่อไม่กี่วันก่อนก็มีคนเห็นนะ เริ่มเห็นแจ็คสันออกจากบ้านแล้วนะทุกคน ก็โดยที่เห็นนะคะ ก็เหมือนกับว่าเจอกันที่ร้านสัตว์เลี้ยงนะ ก็ไม่แน่ใจว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยน้องหมาใช่ไหม ก็ไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นน้องหมาของที่บ้านหรือว่าไปพาน้องหมาตัวใหม่กลับบ้านนะ ถ้าใครรู้ข้อมูลก็บอกกันหน่อยนะ ก็แจ็คสันก็มีความเอาน้องใส่ในเสื้อค่ะ กลัวน้องหนาว น่ารักไม่ไหว แล้วก็หล่อมากด้วยทุกคน ก็ไปกับมามีนะ แล้วก็คนเจอแจ็คสันอีกวันหนึ่งที่ร้านรู้สึกจะเป็นร้านปิ้งย่างนะ เพราะว่าเห็นท่อใช่ไหมท่อดูดควันก็น่าจะเป็นปิ้งย่างแหละ แล้วก็ความน่ารักของแจ็คสันอีกอย่างหนึ่งอะค่ะ ก็คือมีแฟนคลับไปเจอใช่ไหมคะ ก็มาเป็นคู่รักนะ แล้วก็แฟนหนุ่มของเขาอะค่ะ ก็ได้เข้าไปขอแจ็คสันบอกว่าขอถ่ายรูปด้วยได้ไหม แจ็คสันเองค่ะ ก็ยินดีที่จะถ่ายรูปด้วยโดยเดินออกมาหน้าร้านเพื่อถ่ายรูปกับแฟนสาวของเขานะ ซึ่งทั้งคู่ก็ชมค่ะแจ็คสันว่าถ่อมตัวมากๆ แล้วก็ใจดีมากๆเลย วันต่อมาค่ะ ก็เจอกันที่ร้านกาแฟใช่ไหมคะ ก็มีแฟนคลับก็แอบถ่ายมาได้แต่ครั้งนี้เจ๊เอ๋ของเราไม่มองกล้องนะ แต่ไม่รู้มองหรือเปล่า แต่ว่าตอนถ่ายเนี่ยไม่ได้มองนะ ก็มีแต่เฮนรี่ใช่ไหม ที่เห็นว่ามีคนถ่ายอยู่นะอะไรอย่างนี้ ส่วนวันต่อๆมาค่ะ ก็ไม่ได้มีรายละเอียดข้อมูลอะไรมากมาย แต่รู้ว่าคนที่ถ่ายรูปคนนี้ก็เป็นเพื่อนของมามี แล้วก็มีแฟนคลับผู้ชายคนอื่นค่ะ ไม่แน่ใจว่าในเหตุการณ์วันเดียวกันหรือเปล่า แต่ก็มีคนได้ถ่ายรูปกับแจ็คสัน ก็หลังจากนี้ก็น่าจะมีออกมาเรื่อยๆค่ะ ก็อยู่บ้านหลายวันนะ ก็น่าจะ อยากจะออกมาข้างนอกบ้างอะไรอย่างนี้ ก็มีแฟนคลับค่ะนับว่าแจ็คสันเนี่ยอยู่ที่เซี่ยงไฮ้ประมาณ 18 วันแล้วนะ ณ เวลานี้ที่แอดอัพคลิปนะ ก็แฟนคลับก็นับวันนับคืนรอกันไม่ไหวค่ะ ก็ไม่รู้ว่าแจ็คสันจะกลับเกาหลีเมื่อไหร่ จะกลับไหม หรือว่าจะไปต่อที่อเมริกาเลย ก็หวังว่ากลับอยู่บ้านคราวนี้ก็จะพักผ่อนจริงๆนะ เพราะว่าก็น่าจะพักผ่อนจริงๆหรือเปล่า เพราะว่าหายไปนานมาก 10 กว่าวันนะทุกคนกว่าจะออกบ้านมาให้เห็นน่ะ ก็อยากจะบอกแจ็คสันว่าแฟนคลับทุกคนคิดถึงไม่ไหว ก็ยังคิดถึง แจ็คสันนะคะ ที่ว่าง 15 นาทีก็มาไลฟ์ให้ดูอะไรอย่างเงี้ย ก็คิดถึงว่างๆก็มาไลฟ์ให้กันดูบ้างนะ มานะนี่อ้อนสุดแล้ว ค่ะวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ถ้ามีอะไรมาอัปเดตให้อีกเนี่ยก็จะเอามาให้ดูกันนะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีจ้า